วิว
ไหนปืนอะไร
ทิ้งทิ้งมาทิ้งสไนอันนั้น
กดตัวจีเหรอ
อ่ะ
แล้วกดตัวไหนรับอ่ะ
บ๊ายบาย
เฮ้ย
โอ้
ตาย
โอ้โห มันมันแก๊งปลาผลระเบิด
คนละครึ่งคนละครึ่ง
โย
ใจเย็น
โย
ตาลวดเลยเหรอ
วิจาฟันตูดแหก
เฮ้ยเจลานีโม ยังไม่ทันถึงพื้นเลย
โย
บัดดี้
โย
เอือกวิวยิง ระวังถังวิวถัง
ว้าย
โอ้ย
แลกกัน เอาเตรียมก่อนแล้วอาวุธ
เฮ้ย
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เย่
ไม่กด